สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge หนึ่งใน TikTok กัน ซึ่งอันเนี้ยแก้วเห็นแก้วก็เลยอยากจะลองว่าใบหน้าของเราเนี่ยจะได้ไหม เดี๋ยวแก้วจะขึ้นวิดีโอให้ดูเป็นเขาเรียกว่าเหมือนทาแบบหลายๆสี อันนี้คือเรามีด้วยไงเขาเรียกว่าเหมือนทาแบบจุดจุด dot dot แบบหลายๆสีแล้วก็เกลี่ยแล้วก็ blend นะคะ แต่ว่าได้ผิวออกมาสวยมาก เจอก็คือคลิปที่แก้วขึ้นนะคะ เออไม่แน่ใจว่าจะแบบโหลดได้ไหมด้วยอะให้ดูอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่ก็คือคนนี้แต่ว่าต้นฉบับอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้แท็กไว้แล้วเราก็แอบหาไม่เจอนะคะ ต้องขออภัยมากๆ เราก็เลยอ่ะเอาบ้าง สิ่งที่เราจะใช้นะคะก็คือตัวนี้ อันนี้ก็ซื้อมานานเห็นหลายคลิปแล้วนะคะ เป็น palette ที่ได้มาจากแพลตินัมอ่ะ จะมีแบบว่าตัวไว้ dot ใช่ไหม dot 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 จะใช้การเกลี่ยด้วยฟองน้ำนะคะ แล้วก็เท่านี้เลย เดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆ ปากแอบทามาแล้วนะคะ แต่ว่าผิวหน้าแก้วเนี่ยก็คือสดนะ ก่อนจะเข้าเรื่องจริงจังให้ทุกคนแบบว่าทายมาว่ามันจะสวยแบบเขาไหม แล้วเดี๋ยวจะเอาให้ฮอดูด้วยว่าฮอจะตกใจหรือเปล่า แคปได้สีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่สีเหลืองนะคะ ยังไม่เคยได้ใช้เลย ก็คือ dot ไปเรื่อยๆแหละทุกคน จิ้มใหญ่หน่อย ทำไมเหลืองเขาดูพาสเทลเหลืองเราดูแบบว่าเหลืองอะอันนี้ไม่รู้จะสนุกหรือว่าจะอะไรนะเนี่ย เหลืองเสร็จแล้วนะคะ มาต่อกันที่สีฟ้ากันดีกว่าค่ะ ยังไงดี ยังไงดีค่ะมาต่อกันที่สีแดง สีแดงนี่คือเราใช้บ่อยแล้ว ตรงช่วงว่างๆนะคะใช่ ก็เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะไม่ได้ดูไม่ได้เจออะไรแบบนี้ใน YouTube แต่อยากแนะนำจริงๆ ให้ลองไปดูคือมันเปิดโลกแบบวิธีการต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ปัดๆไปก็เพลินแล้วก็แบบ คิดได้ไงอะไรแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วนะคะก็คือสีขาวใจเยอะสุดเลยที่เห็นนะต้องมี react ซึ่งเราไม่มีใครอยู่ที่บ้านเยอะ มีอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่งตัว เดี๋ยวเรียกมาดู ก็คือแมวไม่ได้ตกใจอะไรเลย ไม่ได้เรื่องเลยสำหรับแมวต้องโทรตามให้ฮอมาดูก่อน
ว่าไง
ลงมาดูอะไรนี่
ดูอะไรอ่ะ
ลงมาสิ ลงมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลงมาไงอะ อุ้ยทำไมตายอย่างนั้นอะ อ๋อดูอะไรนี่
อะไร
มาดูอะไรนี่
ไหนอะ
ไม่สวยเหรอ
สวยอะ มันคือศิลปะ
อ๋อ ไม่มีใครตกใจเลยอะ แมวก็ไม่ตกใจคืออะไร หรือว่าเห็นแล้ว หรือว่าเล่น TikTok หรือว่าเห็นแล้ว
ลงมาก็เห็นแล้วไง
เกลี่ยกันเลยนะคะ แก้วเห็นเขาเริ่มจากตรงนี้ก่อน ซึ่ง เฟลนิดๆ แมวก็ไม่ตกใจ เราจะใช้ทางตรงนี้ เหมือนสีผสมกันอะแล้วกลายเป็นสีแบบ สีหน้าปะ เราจะให้ดูกันแบบ เขาเรียกว่า เรียวๆไปเลย มันดีเฉยเลย คือเหมือนมันผสมกันแล้วกลายเป็นสีน้ำตาลนะ ในความรู้สึกแก้วอะ อ่ะ ตรงนี้บ้างนะคะ ทุกคน คือหลายคนอะแก้วเห็นผลลัพธ์แล้วว่าทำออกมาดี แต่เดี๋ยวดูผิวแก้วจริงๆนะคะ เขาน่าจะใช้ปาดๆเอานะ เกลี่ยให้ดูข้างหนึ่งดีกว่า อุ้ย เหมือนลงรองพื้นอะดูจากใต้ตาข้างนี้นะคะ แล้วกลายมาเป็นข้างนี้ เอ้า รอด แก้วรอดแล้วแหละ ทำเป็นเล่นเรื่องจริงอะเนี่ย เรื่องจริงอะเนี่ย เอาจริงป่ะ คือเรื่องศิลปะ เรื่องการสีผสมสีสีสันอะไรเงี้ย ไม่มีอยู่ในหัวนะ ต้องขออภัย ถ้าแบบ อุ้ยแกมันก็เป็นสีนี้ไง ทำไมไม่รู้เรื่องเลย สีอะไรแต่ก็คือสีออกโทนเนี้ย โทนผิวอะ สีผิว ใช่ไหม อุ้ย สวยจริงอะเนี่ย ข้างนี้เลยแล้วกันนะคะ นี่นี่นี่เห็นนะ เนี่ย ออกเป็นสีอะไร คอมเมนต์ดีกว่า สีสีนี้ผสมกันแล้วเป็นสีอะไร ก็คือสีเนื้อใช่ไหม สีเนื้อ ตอนแรกกะว่าแบบ เออ ทำคลิปนี้เสร็จอาจจะต้องไปล้างหน้าแล้วก็มาทำงานต่ออะไรแบบนี้ ซึ่งคิดว่า น่าจะไปต่อได้นะ ไปต่อได้เลย ก็จะให้ดูสีใกล้ๆนะคะ นี่ ไม่รู้เพราะว่าสีอันนี้ดีหรือเปล่า จะเห็นเลยว่า เนียนอะ แล้วก็มีแดง มีเหลือง มีอะไรอย่างเงี้ย มันเกลี่ยกันจนแบบเนี่ยแก้วเกลี่ยมันจนเนียนนะคะ มันก็เลยได้ใบหน้าที่เนียน แก้วเนี่ยให้ผ่านทุกคนลองคอมเมนต์มาว่าเป็นยังไง แล้วก็ใครลองทำแล้ว ออกมาผ่านหรือไม่ผ่านคอมเมนต์กันนะ เพราะว่าร้อยละโอ้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบเนี่ยแก้วเห็นเขาผิวดีทำทำออกมาแล้วสวยเนาะซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยเราจะเป็นอ่าหนึ่งในเก้าสิบหรือว่าหนึ่งในสิบนะคะ สุดท้ายเราเป็นหนึ่งในเก้าสิบค่ะ แต่ถามว่าลงรองพื้นปกติง่ายกว่าไหม <laughs> ง่ายกว่ามาก แต่อันนี้ก็คือเรียกว่าหาทำหาทำตามเขานะคะ หวังว่าจะชอบกันถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ที่แก้วทุ่มเทแบบโอ้ดอทหน้าใช้เวลานานนะ แต่ตัดต่อก็คงจะแบบอย่างที่เห็น ซึ่งก็ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเอ้ย เอออย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย